สวัสดีครับ ตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม อี พี หกร้อยเจ็ดสิบแปด สวัสดีค่ะอาจารย์ หนูว่างงานมาหนึ่งปีเต็มจนได้เริ่มงานเมื่อเดือนมกราคมหกห้าที่ผ่านมา และลาออกจากงานเดือนเมษายนเพราะตั้งครรภ์ ตอนนี้หนูส่งมาตรา สามสิบเก้า อยู่ค่ะ เริ่มส่งเดือนแรกคือเดือนพฤษภาคมค่ะ อยากทราบว่าเขาจะนับต่อกันไหมคะ และหนูจะได้รับค่าคลอดบุตรหรือเปล่าคะ ถ้าถามถึงสถิติเก่าก่อนที่จะว่างงานหนึ่งปีเต็มเนี่ยเอามานับด้วยไหม คำตอบคือเอามานับด้วยครับ เพราะคุณว่างงานหนึ่งปีเต็มก็เท่ากับว่าไม่ได้ส่ง สิบสอง เดือน สิบสอง เดือนเนี่ยยังไม่เกิน สิบห้า เดือน เงื่อนไขของกรณีคลอดบุตรคือ มีการนำส่ง ห้า เดือนใน สิบห้า เดือนครับ ดังนั้น สิบห้า เดือนที่ผ่านมาไม่ได้ส่ง สิบสอง เดือน ก็เท่ากับว่ามีส่งอยู่ สาม เดือน ดังนั้นคุณมี สาม ใน สิบห้า แล้ว ต้องหาอีก สอง เดือน จึงจะคุ้มครองในกรณีคลอดบุตรนะครับ แต่คราวนี้ครับ สาม ใน สิบห้า ที่มีเนี่ยก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับ ก็เหมือนกับคุณต้องมาเริ่มนับหนึ่งใหม่อยู่ดี เพราะในเดือนมกราคมนะครับ คุณเคยมี สาม ใน สิบห้า ถ้าคุณเติมเข้าไปเนี่ย แทนที่มันจะเป็น สี่ ใน สิบห้า แต่มันจะเหลือ สาม ใน สิบห้า เท่าเดิมครับ เพราะอะไรครับ เพราะเวลามันเดินไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าปัจจุบันคุณมี สาม ใน สิบห้า เดือนหน้ามันก็จะเหลือ สอง ใน สิบห้า เดือนต่อไปมันก็จะเหลือ หนึ่ง ใน สิบห้า และเดือนต่อไปมันก็จะเหลือ ศูนย์ ใน สิบห้า ดังนั้นนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ครับ พอคุณเติมของใหม่เข้าไปแทนที่จะเป็น สี่ ใน สิบห้า ใช่ไหมครับ มันเหลือ สาม ใน สิบห้า เหมือนเดิม เพราะว่าของเก่าที่เคยมี สาม ใน สิบห้า มันหลุดออกไป หนึ่ง เหลือ สอง ใน สิบห้า บวกของใหม่เข้าไป หนึ่ง ก็เป็น สาม ใน สิบห้า เท่าเดิม เดือนต่อไปครับ คุณนำส่งเข้าไป ของเก่าที่เคยมี สอง ใน สิบห้า เหลือ หนึ่ง ใน สิบห้า ของใหม่มีอยู่ สอง รวมของเก่าก็เป็น สาม ใน สิบห้า เท่าเดิม พอเดือนที่สามครับ ของเก่าหลุดออกไปหมดแล้วเป็น ศูนย์ ใน สิบห้า ของใหม่เพิ่มเข้าไป หนึ่ง เป็น สาม ก็เป็น สาม ใน สิบห้า เท่าเดิม จนถึงเดือนที่สี่ครับ คุณจึงจะมี สี่ ใน สิบห้า และเดือนที่ห้าจึงจะมี ห้า ใน สิบห้า ดังนั้นก็เท่ากับว่าคุณจะต้องส่งเงินสมทบเข้าไปใหม่ ห้า เดือนสำหรับการเริ่มงานในครั้งนี้รวมกับการเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ครับ ดังนั้นมานับกันนะครับ เดือนแรกที่คุณทำงานคือมกราคม ดังนั้นของเดือนมกราคมมีนำส่งแน่นอนครับ เดือนกุมภาพันธ์ก็มี เดือนมีนาคมก็มี และเดือนเมษายนคือเดือนสุดท้ายที่ทำงาน จะทำเต็มเดือนหรือไม่เต็มเดือนก็ตามแต่คุณทำของเดือนเมษายนแล้วนายจ้างต้องจ่ายค่าจ้างของเดือนเมษายนเมื่อมีการจ่ายค่าจ้างก็เท่ากับว่ามีการนำส่งเงินสมทบดังนั้นของเดือนเมษายนอีกหนึ่งเดือนเป็นสี่ในสิบห้าแล้วครับออกมาสมัครมาตราสามสิบเก้าถ้ามีการส่งเข้าไปอีกหนึ่งเดือนก็เป็นห้าในสิบห้าแล้วครับถ้าคุณคลอดในขณะที่ส่งครบห้าในสิบห้า ก็เริ่มคุ้มครองแล้วครับสามารถเบิกค่าคลอดได้และถ้าไม่ได้คลอดเดือนพฤษภาคมไปคลอด หลังจากนั้นอีกหลายๆเดือนอันนี้ยิ่งไม่ต้องกังวลเลยครับเพราะว่าเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยคุณมีมากกว่าห้าในสิบห้าซะอีกนะครับนอกจากกรณี คลอดบุตรจะคุ้มครองแล้ว ต่อไปเรื่อยๆเนี่ยก็ยังจะคุ้มครองสงเคราะห์บุตรด้วยถ้ามีการนำส่งสิบสองเดือนในสามสิบหกเดือนนะครับดังนั้นครับสรุปคำตอบก็คือ เบิกค่าคลอดได้นะครับ ขอบคุณสำหรับคำถามนี้ครับใครที่จะตั้งคำถามเข้ามาใหม่ขอเชิญที่คลิปที่มีชื่อว่าพื้นที่ตั้งคำถามแล้วพบกันใน อี พี ถัดไปครับสวัสดีครับ